สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Toyota Altis คันนี้นะครับน่าจะเป็นโมเดล 2014 ขึ้นมานะไม่แน่ใจนะขออภัยนะครับ วันนี้ลูกค้าใส่ล้อขอบ 17 นิ้วนะครับผมเป็นล้อ TC 105 รหัส X นะครับผม ล้อจะเป็นล้อเบา Flow Forming งาน AOW นะครับผมสเปคตรงรุ่นเลยนะ5รู100นะครับราคาล้อเปล่านะตอนนี้จะอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับเป็นสี EJ-Titan นะครับหรือว่าเรียกกันง่ายๆคือ Hyper Black นั่นเองนะครับแล้วด้วยยางนะครับจะเป็น 22545 17 นะครับผมเป็นยาง Hankook V12 เดี๋ยวลองดูว่าล้อด้านหลังอ่ะขอสเปคล้ออีกทีคือเมื่อกี้แจ้งผิดคือขอบ 17 กว้าง8 off 35 นะครับผมกว้าง 8 นะครับ off 35 5รู100 เป๊ะเลยนะครับกับยาง นี่ที่เราเห็นนะครับเป็น 22545 17 นะครับก็จะพอดีเป๊ะๆเลย ไม่ล้นไม่หุบนะครับหุบไหมหุบนิดนึงนะ หุบประมาณครึ่งเซนนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อนะครับความสูงเดิมโรงงานจะสูงเอาเรื่องอยู่นะ ต้องโหลดนะนี่คือสูงเอาเรื่องเลยนะกับยาง225นะครับเดี๋ยวผมลองใช้นิ้วมือสอดดู อยู่ประมาณ5นิ้วมือนะครับ ด้านหลังตอนนี้อยู่ประมาณ5นิ้วมือนะครับผม นี่ ด้านหน้าก็เดิมโรงงานเช่นกันนะครับ เดิมโรงงานเหมือนกันเลยเดี๋ยวลองดูว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับไป4นิ้วมือนะครับด้านหน้าจะเตี้ยกว่าด้านหลังชัดเจนมากๆนะครับ อยู่ประมาณ4นิ้วมือนะครับผม หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าว่าล้นไหม ด้านหน้าก็จะ หุบเหมือนกันนะครับกว้าง8 off 35คือหุบนะครับไม่ล้นเลยนะครับบรรทุกได้5คน สบายๆเหลือๆนะครับจะบรรทุกกี่คนก็ได้แบบนี้นะครับ ให้ดูทรงเดิมๆอีกทีนึงตอนนี้ที่เราเห็นนะครับผมขอยืนยันสเปครอบหนึ่ง17 กว้าง8 off 35นะครับยาง22545นะครับเป็นยาง Hankook นะครับแก้มตรงๆเลยนะเดี๋ยวไปชมล้อต่อไปมาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ TC 105X นะครับผมย้ำว่าเป็นรหัส X นะนี่ จะเป็น งานไทย AOW นะครับสี EJ-Titan นะครับสเปค5รู100ตรงรุ่นเห็นไหมมีฝานี่ผม ลูกค้าซื้อแยกนะครับไม่มีฝาให้นะครับขอบ17นะครับแต่ถ้าเป็น15มีให้นะครับ เป็นยาง Hankook รหัสจะเป็น V12 นะครับผมตัวนี้เป็นผลิตเกาหลีแท้ๆเลยนะครับ225 45 17นะครับ ตัวดอกยางจะเป็น rotation นะครับสามารถสลับ ยางได้อิสระซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นี่ ตัวยางจะมี rim guard อมขอบล้อนะครับ อมขอบล้อแล้วก็แก้มตรงนะครับ ซูมไปซูมไปอ้าวซูมไม่ได้ นี่นะครับแก้มตรงครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหม โอเคประมาณนี้แล้วก็ตัวล้อตัวก้านจะยังคงเป็นมิติตรงนะครับไม่ดึงนะครับ ก้านตรงๆนะครับไม่หุบเข้าไปนะครับแต่ตัวยางเนี่ยหุบเข้าไปในซุ้มเลยนะเห็นไหม ตัวล้อยางชุดนี้นะครับล้อยางชุดนี้อยู่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาทนะครับล้อเปล่าอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับประมาณนี้กับตัวล้อนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับผม094นะครับ540 9999สวัสดีครับ